สมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดหนองคายค่ะ เพิ่นได้เตรียมจัดการแข่งขันเรือพายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบเก็บคะแนนสนามที่สองค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ อยู่ที่เวทีแถลงข่าวริมบึงหนองคายค่ะ หลังสำนักงานเทศบาลตำบลวัดธาตุอำเภอเมืองหนองคายนะคะนายชาญชัยคงทันรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยพลเรือเอกชัยณรงค์เจริญรัก นายกสมาคมกีฬาเรือพายแห่งประเทศไทย แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ได้ร่วมกันแถลงข่าว การแข่งขันเรือพายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นรอบเก็บคะแนนสนามที่สองนะคะ ที่สิจัดให้มีการแข่งขันในระหว่างวันที่เจ็ดก็คือมื้ออื่นนี่ค่ะ ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่บึงหนองคาย ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมืองหนองคายนี่ล่ะค่ะ
ครับซึ่งการจัดการแข่งขันเรือพายชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยในเทื่อนี้ครับจัดขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนานักกีฬาเรือพายสู่ความเป็นเลิศระดับโลกครับสร้างชื่อเสียงและก็ความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั่วประเทศครับส่งเสริมกีฬาเรือพายให้เป็นกีฬาสำหรับคนไทยในการออกกำลังกายสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีและก็เสริมสร้างความสมานฉันท์ปรองดองของคนในสังคมและก็จัดกิจกรรมเรือพายให้เป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวและก็อุตสาหกรรมกีฬาเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจของประเทศครับหลังจากที่เปิดรับสมัครมีทีมและก็สโมสรสมัครเข้าร่วมการแข่งขันแล้วทั้งหมดสามสิบหกทีมครับนักกีฬาแล้วก็ผู้ฝึกสอนร่วมทั้งสิ้นนี่ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง คน
ค่ะอืม
นะ
หนองคายนี่เพิ่นมีการแข่งขันแบบนี้อยู่ หลายอย่างเลยค่ะบ่ว่าสิเป็นเรือพายบ่ว่าสิเป็น
ครับ เจ็ตสกีนี่ก็มี
โดรนอ่า แม่นแล้วก็ ล่มร่อนได้ไหมคะเป็นตะเบิงข้องเพิ่นอยู่เด้ค่ะหนองคายแม่นค่ะ
โอ พารามอเตอร์ ครับ
เอา เจ็ดถึงสิบเอ็ด นะคะ มื้ออื่นนี่เริ่มแล้วค่ะ ไปติดตามกันได้อยู่ที่บึงหนองคายค่ะ